ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวจะพามาดูมะเขือนะคะ อันนี้เป็นมะเขือพวงค่ะ FC ที่ป้าแมวปลูกไว้แล้วก็ที่ของป้าแมวแคบเนาะสำหรับของ FC ก็ที่แคบๆก็ปลูกเอาไว้กินได้นะคะ ต้นสองต้นมะเขือพวงเนี่ยปลูกต้นเดียวเนี่ยถึงได้ขายเลยนะคะ FC ถึงได้ขายเลยนะคะป้าแมวมีอยู่ต้นหนึ่งปลูกต้นเดียว ได้ขายไปแล้วเกือบ100 บาทนะคะ อันนี้คือเป็นอะไรที่คือหลังจากเรากินแล้วเราก็ไปขายได้เนาะอันนี้นะคะป้าแมวปลูกใส่กระถางไว้แบบนี้ค่ะ FC นี่นะคะปลูกใส่กระถางแบบนี้เลย กระถางของป้าแมวเนี่ยป้าแมวได้ผสมดินปลูกขายนะคะ ขายด้วยนะคะ ป้าแมวขายให้โลละ7 บาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวไปดูนะ ในดินปลูกของป้าแมวเนี่ยมีใบช้ำฉาด้วยนะคะปนไปนะคะ อันนี้เป็นดินปลูกแล้ว FC ถามว่าป้าแมวทำไมมันไม่มีแมลงป้าแมวไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะคะป้าแมวใช้น้ำยาสูบนะคะ FC ใช้น้ำยาสูบกับน้ำซันไลนะคะนี่นะ แต่ของป้าแมวไม่มีแมลงเลยนะคะ FC นี่เป็นมะเขือพวงนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูอีกจ้ะ จะทำคลิปเดียวกันแล้วป้าแมวตัดต่อไม่เป็นก็ต้องขออภัย FC นะคะ คือทำหลาย ๆ คลิป ดีเหมือนกันเนาะจะได้ไม่ต้องเบื่อป้าแมวนะคะ คิดถึงป้าแมวเนาะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะนี่นะคะ ส่วนต้นพริกของป้าแมวก็ปลูกใส่กระถางอย่างนี้อันนี้เป็นใบหญ้าป้าแมวก็เลยเอามาปิดโคนกกเขาไว้นะคะนี่เห็นไหมคะ FC พริกนะคะ นี่ป้าแมวปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยจ้ะเห็นไหมคะเขากำลังงามนะคะแล้วก็วางไว้ถ้า FC ถามว่าป้าแมวไม่มีดินรองต้นกระถางถ้า FC แบบเป็นที่แบบเป็นตึกอะเนาะ แล้วก็มีถาดนะคะ FC มีถาด นี่ถาดแบบนี้นะคะ FC ก็เอาดินที่ปลูกอะค่ะ FC ก็วางใส่ถาดไว้สักครึ่งถาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากระถางนี่นะคะ เอามาวางไว้แบบนี้เลยรากแล้วรากเขาก็จะเดินลงไปที่ดินอยู่ในถาดเราแต่นี่เราก็สามารถมีพริก กินได้หลายต้นนะคะ มีวางได้ทั้งสองต้นเลยนะคะพริกเนี่ยนะ นะคะป้าแมวก็มาบอกสิ่งดีๆให้ FC ฟังนะคะ FC มะเขือพวงดูสิคะดอก พืบเลยป้าแมวไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ ของป้าแมวเนาะเนี่ยกินไม่หมดค่ะนี่นะคะเขาก็จะออกดอกแบบนี้นะคะ ส่วนเมล็ดมันแบบเนี้ย นี่นะคะเมล็ดมะเขือพวงนี่มะเขือพวงต้นนี้ไม่มีหนามนะคะป้าแมวก็เอาไปเพาะอีกนะคะ ลูกมะเขือพวงเนี่ยป้าแมวก็ไปเพาะแล้วก็เอาใส่ถุงไปขายอีกค่ะ เมล็ดที่เขาแก่แล้วนะคะ FC ก็อย่าไปทิ้งนะคะ เราไปเพาะแล้วก็ไปใส่ถุงขายได้ป้าแมวก็ใส่ถุงขายถุงละ5 บาท พอเขาเกิดต้นมานะคะ นี่นะเดี๋ยวป้าแมวเพาะไปเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้รอให้เขาออกต้นก่อน เกิดต้นมาให้มันใหญ่สักหน่อยนึงนะ ที่เห็นไหมคะเนี่ยนะคะพริกกำลังแทงดอกเลยนะคะ บางต้นป้าแมวก็ปลูกลงดินก็มี แต่ลงดินก็คือใช้ใบที่ป้าแมวขายให้ FC นะคะโลละ7 บาทนะนี่นะคะ เป็นพุ่มเลยนะคะ FC เนี่ยเป็นพริก นี่เห็นไหมคะ นะคะผลมากป้าแมวจะปลูกใส่กระถางแบบนี้ค่ะ FC แล้วก็เอาน้ำเขาหล่อไว้ให้รากเขา กินนะคะนี่นะเขาก็จะงามแล้วเขาก็จะออกเม็ดมาให้เรานะคะ ถ้าท่านใดมีแบบพื้นที่น้อยๆอ่ะเนาะก็ทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นดินที่ป้าแมวผสมไว้แล้วนะคะ ไม่ใช่นี่นะคะ เป็นใบช้ำฉาแล้วผสมดินลักษณะนี้นะคะ โลละ7 บาทนะคะ FC ค่าส่งก็อยู่ที่30 บาทเท่าเดิมนะคะ ค่าส่งเนาะ FC ท่านใดอยากได้ ปุ๋ยดีๆของป้าแมวไปใช้ไปปลูกต้นไม้ได้ปลูกได้ต้นไม้ทุกชนิดนะคะปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยเนาะนี่นะคะแม้กระทั่งบอนสีก็ปลูกได้นะอันนี้นะนี้ป้าแมวขายให้โลละ7 บาทนะคะ FC นี่นะคะ จะร่วนซุยแบบนี้เลยนะคะ ชอบแบบไหนก็โทรหาป้าแมวได้นะคะ